ทำเอาเสียใจอยู่ไม่น้อยนะคะสำหรับสาวนัสจุฑารัตน์ค่ะอดีตภรรยาของนักร้องลูกทุ่งอินดี้ชื่อดังนะคะอย่างหนุ่มโชครถแห่ที่เธอเองค่ะก็ได้ตัดสินใจนะคะออกมาโพสต์แฉเดือดแอดมินเพจชื่อดังค่ะอย่างเพจอีกี้ของแท้แอบแอแอบแอนะคะหรือที่หลายคนเนี่ยเรียกกันสั้นๆว่าอีกี้เพจดังนะคะที่มักจะออกมาเล่าเรื่องราวของคนวงการบันเทิงแบบถึงพริกถึงขิงค่ะรวมไปถึงการช่วยเหลือคนอื่นๆที่ถึงจะไม่ใช่คนในวงการก็ตามนะคะแต่งานนี้ค่ะสาวนัสของเราเธอก็ได้ออกมาเผยนะคะว่าเธอถูกเพจอีกี้หลอกให้โอนเงินโดยอันดับแรกเลยเนี่ยทางด้านของสาวนัสนะคะก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวบอกว่ายิ่งอ่านเนี่ยยิ่งโกรธนะคะยิ่งโคตรเสียใจกับพฤติกรรมอีกี้เลยรักมันเชื่อใจมันนะคะ support มันมาตลอดเพราะนึกว่ามันคือเพื่อนแต่สุดท้ายสิ่งที่มึงบอกกูไม่มีอะไรจริงเลยมึงเห็นกูเป็นตัวอะไรวะตู้ ATM หรอหลอกว่าเป็นมะเร็งหลอกว่าป่วยนะคะให้คนโง่ๆแบบกูสงสารเพื่ออะไรและต่อมานะคะทางด้านของสาวนัสจุฑารัตน์ก็ได้ออกมางัดหลักฐานแชทนะคะที่คุยกับแอดมินเพจอีกี้พร้อมเขียนข้อความระบุนะคะบอกว่าหยุดโกหกกูได้แล้วและได้แท็กไปที่เพจอีกี้ของแท้แอบแอแอบแอนะคะโดยบทสนทนาในแชทดังกล่าวเนี่ยมีใจความนะคะประมาณว่าสาวนัสขอให้อีกี้ส่งใบตรวจมะเร็งมาให้นะคะเพราะว่าเธอเคยโอนเงินช่วยเหลือไปหลายหมื่นแต่สุดท้ายแล้วพบว่าเพจอีกี้ไม่ได้ป่วยจริงอีกทั้งยังไม่ได้เป็นผู้หญิงอย่างที่เคยบอกไว้นะคะซึ่งสาวนัสเองเนี่ยก็ได้เขียนข้อความเพิ่มเติมเอาไว้อีกด้วยบอกว่าหยุดดิกูไม่เคยคิดจะซ้ำเติมเลยนะทุกครั้งที่มึงมีปัญหาให้กำลังใจตลอดแต่สุดท้ายกูก็คือเหยื่อเหมือนคนอื่นใช่ไหมและต่อมานะคะเธอก็ได้แชร์โพสต์ของคนรู้จักที่ได้ออกมาพูดถึงเพจอีกี้นะคะโดยมีข้อความที่บอกว่าอีกี้ตัวแม่บันเทิงทัวร์ลงยับถูกแฉแท้จริงเป็นผู้ชายและไม่ได้ป่วยแบบที่อ้างหลังถูกคู่กรณีตามสืบจนพบตัวหลายเพจออกมาเตือนภัยเปิดสลิปการยืมเงินยาวเป็นหางว่าวนางเคยคุยกับนี่บอกต่อให้รู้จักกันก็ห้ามปกป้องกันเองกูเตือนมึงหลายทีละแต่นั่นไงซึ่งนัสจุฑารัตน์นะคะก็ยังได้มีการเขียนแคปชั่นเอาไว้อีกด้วยบอกว่าพี่ปุ๊กเตือนกูมาตลอดแต่มาเตือนตอนหนูโอนไปหลายหมื่นแล้วอะสรุปพี่ปุ๊กผิดจบนอกจากนั้นนะคะเธอยังได้ออกมาโพสต์เสริมอีกด้วยบอกว่าจากเพื่อนรักสักพักคู่กรณีขู่กูแล้วหนึ่งและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะนอกจากนี้เองทางด้านของสาวนัสจุฑารัตน์ก็ยังได้มีการออกมาอัดคลิปคุณผู้ชมค่ะซึ่งก็คือคลิปวิดีโอดังกล่าวที่พวกเราเห็นนี่เลยเธอก็ได้มีการพูดถึงนะคะฝากถึงเพื่อนรักอย่างอีกี้อะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของสาวนัสจุฑารัตน์กันค่ะ
อยากจะพูดแต่ก็อยากจะสวยด้วย ขออนุญาตใส่ฟิลเตอร์หน้าแขกนะคะ เพราะว่าอยากจะเป็นสาวแขก พูดถึงอีกกี้เพื่อนรัก ใครๆที่รู้จักกันว่าคือเพื่อนรักกูนี่แหละ งามหน้างามไส้อีกี้ที่กูคิดว่าเอวบางร่างน้อย ตัวเล็กกระจิตลิดผอมกันหล่อง เหมือนคนป่วยไม่สบายคนหนึ่ง ที่ไหนได้มันไม่ใช่กูคิดผิดมาตลอด กูถามหน่อยว่าความจริงใจที่กูให้ไปอ่ะ มึงไม่เสียดายเลยเหรอทำไมมึงถึงย่ำยีมันได้ขนาดนี้ ในวันที่กูช่วยเหลือมึงอ่ะกูไม่ได้มาพูดในวันเนี้ยเพื่อทวงบุญคุณนะ แต่กูพูดเพราะกูเสียใจที่มึงโกหกกูมาตลอดกูเข้าใจมึงเป็นมะเร็ง กูเมาอยู่กูก็ต้องโอนเงินเพราะมึงบอกต้องไปหาหมอตอนนี้จะน็อกปวดหัวจะตุยกูก็รีบโอนทั้งแบบเมาๆสุดท้ายคืออะไร สุดท้ายมึงคือใครมะเร็งมึงก็ไม่ได้เป็น แล้วมึงกับเกริกเนี่ยคนเดียวกันใช่ไหมอันนั้นไม่ใช่สิ่งที่กูอยากรู้แหละ แต่กูแค่อยากบอกว่ามึงไม่เสียดายเพื่อนที่จริงใจอย่างกูเลยหรอ กูโอนให้มึงเนี่ยกูคิดว่าน่าจะมันมีไม่ต่ำกว่า 30,000 อะ ไม่ต่ำกว่า 30,000 กูโอนมากกว่า10 ครั้งมีครั้งเดียวที่กูเสลอโอนให้เลยเพราะว่า วันวาเลนไทน์กูให้คนที่กูรักทุกคนอยู่แล้วที่อยู่รอบตัวกูแล้วกูก็มองว่ามึงเป็นเพื่อนคนหนึ่งกูก็ให้มึงด้วยและตลอดเวลาที่กูโอนให้มึงเนี่ยมึงพยายามถามกูตลอดว่าให้เขียนข่าวอะไรให้ไหมโพสต์ขายเซรั่มอะไรให้ไหมกูจะพูดกับมึงเสมอเลยว่าไม่ต้องกูจัดการเองได้เรื่องงานของกูไม่ต้องมายุ่งเดี๋ยวกูจัดการของกูเอง กูไม่อยากให้มึงมาอวยกูหรือว่ามาช่วยอะไรกูเกี่ยวกับภาษีสังคม มันไม่อยากให้คนอื่นมองกูไม่ดีเป็นแบบนี้ส่วนที่กูช่วยกูช่วยเพราะความอยากช่วยกูช่วยเพราะว่าสงสารกูอยากให้มึง มีอากาศหายใจได้นานๆเพื่อที่จะไปทำเคสช่วยเหลือคนอื่นต่อ แต่สิ่งที่กูได้คืออะไรคะ มีอะไรที่กูพูดไม่จริงมึงแย้งมาได้เลยนะหรือว่าจะฟ้องกูก็ได้กูก็ไม่ว่าแล้วกูก็รู้สึกว่ากูไม่เคยกลัวด้วยว่าเบื้องหลังเบื้องลึกเนี่ยมึงจะมาแฉอะไรกูเพราะกูให้ความจริงใจมึงแบบเกิน 100% กูกล้าพูดได้เลย สิ่งที่กูเสียใจคือมึงหลอกกูทำไมว่ามึงป่วยเป็นมะเร็งใกล้ตุยอ่ะ กูคิดว่ามึงใกล้ตุยมาตลอด กูเป็นห่วงมึงในความที่กูเป็นเพื่อนกับมึง มึงทำกูเจ็บมากเลยนะ อย่าไปทำกับใครเขาอีกวันนี้มึงรู้แล้วใช่ไหมว่าการไม่เหลือใครอ่ะ มันน่าเสียใจมากแค่ไหน กูจำเป็นต้องออกมาซ้ำนะเพราะคนถามกูเยอะ กูมาปกป้องสิทธิ์ของกูส่วนเรื่องอื่นกูไม่ยุ่งประเด็นคนอื่นคู่กรณีอื่นกูไม่ยุ่งกูไม่ร่วมมือกับใครทั้งนั้นเพื่อทำลายมึงกูแค่ปกป้องในส่วนของกูเพราะคนคิดว่ากูเป็นพวกเดียวกับมึงร่วมมือกับมึงแต่กูคือคนที่เป็นเหยื่อเหมือนกันกับคนอื่น กูขอออกมาพูดแค่นี้แหละ จบกันนะ อีกี้ไอ้เกริกณวันเนี้ย 6 โมงเย็นเนี่ยยังไม่เลิกด่ากูเลยบอกว่าข่าวใหญ่เพราะกู ข่าวใหญ่เพราะกูเป็นคนออกมาพูดเอ้าแล้วที่มึงทำอ่ะ เป็นผลจากการกระทำของมึงทั้งนั้นเลยมึงไม่มีทางปลูกมะม่วงแล้วได้ทุเรียนค่ะมึงต้องยอมรับก่อนว่ามึงมัน เลี้ยหู้ มึงต้องยอมรับก่อนแล้วแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเองแล้วมึงก็เดินหน้า ไม่ใช่มาโทษคนนู้นคนนี้ไปหมด แล้วก็มาโทษกูด้วยที่ทำให้เป็นเรื่องใหญ่แล้วที่มึงทำลายความรู้สึกกูล่ะ เยอะนะ กูเสียใจมากเลยนะ feel กูเหมือนคนอกหักจากผัวเลยบอกตรงที่คิดว่ามึงเป็นเพื่อนมาตลอดพอแล้วขี้เกียจพูดแล้ว
คุณผู้ชมคะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากคลิปดังกล่าวนี้ของสาวนัสจุฑารัตน์ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างก็พากันนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายบางก็บอกนะคะว่าสรุปอีกี้คือกอจริงหรอสรุปกี้เกริกคนเดียวกันจริงหรอคะแล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกด้วยนะคะที่บอกว่าอีกี้ขยี้ข่าวนั่นหรอคะใช่ไหมหรือว่าเราเข้าใจผิดนะคะแล้วก็ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามอีกทั้งบอกว่าเกริกหรอคะซึ่งงานนี้ทางด้านสาวนัสจุฑารัตน์เองนะคะก็ได้มีการอัดคลิปออกมาอีกหนึ่งคลิปนะคะซึ่งเป็นการนะคะตอบกลับชาวเน็ตที่ได้มีการถามเข้ามาบอกว่าสรุปอีกี้คือกอจริงเหรออะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของสาวนัสจุฑารัตน์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สรุปอีกี้คือกอจริงหรอ เราไม่สามารถที่จะฟันธงได้ 100% เพราะมันจะเป็นหมิ่นประมาททันทีแต่ว่าทางแชทอะที่เขาคุยกับเราอะเขาบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเราคุยกับกี้มาตลอด แล้วเขาอะเพิ่งเข้ามาตอนเดือนมกราซึ่งเรามั่นใจมากว่าเป็นไปไม่ได้เพราะมกรากุมภามีนาเมษา คุณยังของเงินเราอยู่เลยแล้วหลังจากเมษาเราก็เริ่มเอะใจแล้วเพราะว่า เริ่มมีใครหลายๆคนเตือนมาเราก็สังเกตการกับความเปลี่ยนไปของเขาที่ค่อนข้างเยอะเราไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุผลเพราะอะไรส่วนกรณีอื่นเราขอไม่ก้าวล่วงนะคะเราขอพูดแค่ในส่วนของเราเท่านั้นแล้วคำถามที่ถามว่านัดเคยเห็นหน้ากี้ไหมต้องบอกว่าไม่เคยเลยค่ะจริงๆเราไม่เคยเห็นไม่เคยอยากรู้ไม่เคยอยากหาตัวตนทุกคนเข้าใจไหมคะเพจดาร์กคืออวตารที่สร้างเพจขึ้นมาอาจจะช่วยเหลือคนหรือแสวงหาผลประโยชน์อะไรอะตรงนี้นัทไม่รู้แต่ว่าในวันนั้นเรารู้สึกว่าเขาเข้ามา support เรา ในวันที่เราแม่งไม่มีใครเลยแล้วหลังจากนั้นก็คืบคลานเข้ามาเป็นเพื่อนแล้วก็เพิ่งมามีการขอความช่วยเหลือในช่วงหลัง ส่วนเหตุผลที่ เราเคยคุยกับคนชื่อเกริกนะเขาให้เหตุผลว่าทำไมกี้ถึงไม่เปิดเผยตัวตนเพราะว่ากี้ป่วยเป็นมะเร็งที่เกี่ยวกับสมองแล้วถ้าสมมุติว่าได้รับสิ่งที่กระทบกระเทือนหรือทำให้คิดมากจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนนั่นก็เลยเป็น สิ่งที่เราก็ยิ่งไม่อยากรู้ใหญ่เลยเพื่อที่ไม่อยากให้เขากระทบกระเทือนทางความรู้สึกไม่อยากให้เขาคิดมากไม่อยากให้เขาป่วยซ้ำแต่เขาก็เคยพูดว่าถ้าวันหนึ่งกี้ดีขึ้นเขาจะให้กี้มาเจอเราได้ประมาณนี้สิ่งที่เขาเคยบอกเรามามีแค่นี้เลยค่ะทั้งหมดไม่มีดีเทลอะไรมากกว่านี้ แล้วก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์แบบมีสตินะคะ ไม่พาดพิงคนอื่น อย่าลืมนะว่าถ้าเกิดการฟ้องร้องขึ้นมา เราจะไปเดียวดายหน้าบัลลังก์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพยายาม save ตัวเองก่อนนะคะ อันนี้เราแค่พูดในมุมของเราว่าเราก็คือเหยื่อเหมือนคนอื่น เราแค่รู้สึกว่าเราเสียใจ เราผิดหวังที่เราให้ใจคนคนหนึ่งที่เราไม่เคย สนใจด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใครรักโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาคือใคร แล้ววันนี้พอมันมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นถามว่า ใครจะไม่ผิดหวัง แต่ถามว่าอยากเอาเรื่องไหม ไม่ได้อยากเอาเรื่องค่ะ ไม่ได้อยากได้เงินคืน แค่อยากเตือนภัยว่าอย่าไว้ใจใครให้มากเกิน
ซึ่งทางด้านของสาวนัทเองก็ได้บอกนะคะว่าเราเนี่ยไม่สามารถฟันธงได้ 100% เพราะว่ามันจะเป็นการหมิ่นประมาททันทีนะคะ ก็เป็นว่าหลังจากนี้เองเนี่ยนะคะที่ทางด้านเพจดังถูกแฉเรื่องราวทั้งหมดจะจบลงยังไงจะจบลงแบบไหนอันนี้เราก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปค่ะ